การอะไรให้ทำเป็นงานจอดน่าทานทั้งหมดอันสาธุชนพุทธบริษัทนบันดาญาโยพุทธบริษัททั้งหลายแล้วพ้นบิสู่สมณีนสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่17กรกฎาคม2527อยู่ วันที่สิบเจ็ดความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้วพระว่าผมว่าวันที่สิบเจ็นความจริงไม่ถูกนะมันเป็นวันที่สิปกรกฎาคม2527ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ข้อปโยชน์แหงการเจริญมโนยิธิความจริงเวลานี้ทางคณะสง์ ได้ประก,กาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐานจะเป็นสมถะวิปัสนาเขาได้เป็นการเจริญสมาธิแต่ความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมประก,กาศผมทำคุมพมพมัแล้วเป็นสิบสิบ,สบปี หลังจากที่หลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดๆคือ <c oughs> ผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะและเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทพเป็นเป็ดไทยบินไม่เก่ง,ง,กงร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผม,ผมองค์ุ่ห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆที่มันได้จากโมโนยิทธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อนบิณฑุสัสมณีน แลว้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาความจริงได้วิชาสามหรือว่าด้านมโนยิตินี่ผมปลุกปล้ำม,มาเป็นสิบสิบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อและเฉพาะสุขาด้านสุขาวิปัสสโกญาโยมสนใจมาก ผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้นที่ไหนญาติโยมชอบสุขภาวะสกุกผมก็แนะนาได้สุขวาวะสกุลญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิชโชผมได้แนะนาได้ตีวิชโชญาติโยมพว้ไหนต้องการชละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ผมสอนได้แต่โมโนยิธิแบบเป็ด <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกำลังของใจไม่เอากายเนื้อไปเอา,เอากายในไปผมก็ดีใจจนกว่าคณะสนจะฝนส่วนคนะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สปีก็รวมความว่าผมก็ดีใจที่นักสงฆ์ได้เห็นชอบโดย คำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆ <c oughs> ในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ท่านมาสมัมมนาพระสังฆาธิการผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้วไม่กี่วันความจริงตำแหน่งนี้ผู้โยนทิ้งมาเทียงแล้วและตำแหน่งต่างๆที่พึงได้พโยนทิ้งหมด ผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์แต่นี่เป็นการบังเอื่นมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวออบอสามีเจ้าวาดองค์เดียว วัดก็มีแต่สุดโทมมาตามระดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธโลกก็หมดไปฝายกุฏิดีๆก็หมดไฟกุฏิดีๆก็หมดไป <c oughs> ของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็ลงความว่ามันมีสภาพจะถึงสภาละร่างอยู่แล้วผมก็โนเดโนเดมาตามเรื่องทำราว แล้วก็เอินญาติโยมมาสนับสนุนทีแรกิดวยาจะทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้นแต่มาญาติโยมหลายท่านจะสนับสนุนเอาสาตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไม่รู้จะวางให้ใคร ดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผมก็พลอยตกรกไปด้วยทีแรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้นเสร็จก็จะไปในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้คําว่าสู้เนี่ยไม่ไปสู้ไปตีใครสู้กับพลังศรัทธาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่จะเริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ อาศัยมโนยิธิช่วยนะอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดแล้วที่พระท่านฝึกกันไปมีคนเขาไม่แจ้งให้ทราบว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริง,รงๆวัดของท่านสง่างามคนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัย นี่ระบรรดาเพื่อนิสุทธิ์สมณีน,นผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอดพระพุทธเจ้ามีพระมาธรายก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตท่านสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจ้าได้ย่อเฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดเสียเลย หน้าก้อยลูกพอเลื่อนๆเมื่อจิตคงจะไม่มีสภาพจิตจะจมใส่เป็นดาวประกายพรึกถ้าจิตเป็นดาวประกายพรึกนี่ไปจริงเพออาราะอรหันผมก็ไม่รู้ไอ้จิตก็ผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับ เลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยลูกศิษิ์พลเอกทนทองสุวรรณทัศน์ั่นแหละปรากฏว่าผมปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปั๊บทันทีดินชื่อปั๊บอันดับแรกใช้เจโตรลียนก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไง ดูไปดูมาจะเรียกว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจออพระสสำคัญเขาพระองค์นี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โห โอ้นี้ประวัติเบื้องหลังช่ตีตางสียานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ไม่ใช่เรวเหยียดนะดีเหยียดแต่ั้งแต่บทมาทุดดงตลอดเวลาที่ใกลภาษาที่ไหนขอจำมขออใสวัดจำมษา,าอเาพอลือกออกภาษาแล้วก็เดินทุดดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมาก ความจริงเวลานั้นผมยังหนุ่มอยู่แล้วก็ผมยังไปเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะทนจะล้มไปดูใจถึงกับปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีเมื่อเตื่อเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมัน่นเลยว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทัน อารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆเมื่อไรใครเขานึกอะไรมาเนี่ยใครจะรู้นี่เราพอนึกปับ๊บท่านปิดปับ๊บหันมาเลยยิ้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูดคนเราพกก็แปลกนะไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บงังมันไม่มีทางไม่มีทางจะีจะ,จะ,จะทำกันได้คําว่าคาไม่ทำกันได้หมายความรู้ไม่ไดแน่ฉันจะปิด เท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆาการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผมว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นไปเสมิทาย,ยานก็คุยกันอยู่แต่แท้คนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแล้วหันไม่ยิ้มเลยนี่เก่งจริงๆ ความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่าไปนึก,กว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเยอะจะ้ะจะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีท่านไม่โอทงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดาดีไม่ดีอย่าคิดว่าไอ้ดวงตาถุยถุยอ,อันนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะ พรานี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะอดเพราะความจริงมหาเศรษฐีจะนำทรัพย์มหาศารไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งนี่พระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทําจ้องๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทาน ขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวกระจุงะจ้งก็จิ้มไปเป็ดเดินป้อแปะป้อแปะใน้ไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่จะ้จะอวดท่านก็เลยเก็บเงียบทำให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ท่อมตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่ง ที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะ่ะพระท่านบอกว่าทางราชการคอยพระอบรมสินธรรมแต่ความจริงเรื่องอบรมสินธรรมนี่นีมนผมไปที่ไหนผมไม่ไปพระบรรดาเพื่อนพ,พิโสสมณยหลายวัดที่บอกผมไปโพธิที่นอนโพธที่นี่ยาให้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าขึ้นไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ โทษเกิดกับผมด้วยนะั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้วเวลาจะพักจะพอนก็ไม่มีเวลาไปถึงนาที่ารนั่งแก้วก็รอถึงเวลาพูดพูดแล้วก็นั่งแก้วอีกไม่มีเวลาพักผ่อนอันนี้มันไม่ไหวจริงๆแต่อีกปรรกหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิบปี ไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลยไปแค่ที่ไรก็แขนนั้นไปที่ไรก็แขนนั้นไปไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไปรู้บางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงิน <c oughs> ผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์เก็เลยวานนั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะ จะสนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัพุทเจ้าได้กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐานจึงมาพิจารณาด้านสุขภาวะสิโก้คนน้อยอีกญาติโยมทำได้ญาติโยมไม่จะคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่านีนนนนนน้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงและก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริง ก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็มโนยิทธิที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลกีเป็นสมาธิต่ำๆขอาจริงไม่ถึงฌาสงนสองในวิชาสามนี่ขึ้นในอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานสมาบัติก็ผมบอกแล้วเดียผมเป็นเป็ดมันจะไออีกแล้ว ไปไปมาก็มาจับได้แต่สองในวิชาสามยมเอาไม่ได้อีกหาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบใหสั่งพระพุทธรูปเอาพุทธรูปเพ่งพระพุทรูป,รป,ป,รรปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีกไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายังไงหไันมาจับมโนยิทธิเถอะมโนยิทธิตามกำลังที่ผมศึกษามา ยังไงไงยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กำลังมากใช้เวลามากไม่เหมาะกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทและก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก่นนาน,าน นี่การฝึกมโนยิธิมีประโยชน์แบบไหนมโนยิธิที่เป็นจุดบังคับจริงๆถ้าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครูสอนอันนี้เราก็ไม่ติกัน เพราะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกันท่านมีกําลังต่ําแค่นั้นเราจับโยนเข้าไปที่สูงยอดไม้ทั้งกะหลน่นบางลายทําไว้ได้แล้วไปปล่อยเฟือ้อไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่าเสวัยคือว่าไม่สามารถจะทําให้แจ่มใสมันเหมือนเมื่ออยู่ที่วัด อันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านไปทำสินงขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ท่านรักษาความดีไว้ได้สภาพคนจิต่จส,สัมัยอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยนี่มันไม่ทรงตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมาก เพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของมโนยิธิที่ต้องทํามันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมาโมโนยิธิจริงๆที่จะใช้ส่งตัวฟังตามนี้นะญาโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีที่นั่งฟังก็ดีเพรว่าจะให้ส่งตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกัน ว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้ยังไงขุจย่เล่าโดยย่อๆเสื่หรับด้านสก,ก็ทพระพุทธเจ้าพูดไว้มากผมย่าอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของใครเสรยียเลยสองไม่โอโอดสามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่ไม่แล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อๆเท่านี้ อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเกต็ตยังไม่ใหญ่โตเข้าไปกะะเกาะสเก็ดนิดๆของอุตสศาสนาอันนี้ต้องสเก็ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็เกาะสเก็ตไม่ได้ไม่ต้องไปดิวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามโนยิฐิไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงปเปลือก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามไ่่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้วก็รวมความว่าเราจะรักษาสินให้ครบทนแจ่มใสตังหลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระงับอิริยาได้ทันทีทันใดาตามที่เราต้องการ <c oughs> ไอ้นิว่วอนกับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกันถ้านนะออขณะใดอารมณ์เขาทวรนนิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิตเวลานั้นกำลังของสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสำนับจะกีิวอนนิร่รอนไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีเหมือนกันโดยไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องทําอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวรณ์มาปฐมฌานก็ไปก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้แล้วอนการต่อไปอาการนี่จะทรงตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรมาอะไรได้ทันทีทันใดและมีสภาพไม่ผิดแจ่มใสด้วยนั่นก็คือพรหมิหารสี่ พอมีหานสี่คือหนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอวยตัวเราเราอยากจะฆ่าตัวเราไม่ไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเราไม่มีวงความร,ารักเขาเป็นวิธีดีสาหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทํา เราจะไม่ฉา่เสียใครไม้คนอื่น,นได้ดีเพราะย,ยินดีด้วยใครเพี้ยงพรำเราไม่ซ้ำเติมระวางเฉยระวางเฉยอารมณ์อย่างนีบน้บรรดาทางพประบสริฐพรหมิหารสีนี่ถ้าไว้าจำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก่อสมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ต่างมัน่น วิปัสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกเย็นก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงจิตะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเย็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาระง,งับงิีวัปั๊บเดียวมีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดท,ทันที ทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลังอันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททำได้ดีมากเยอะเลกษาอารมณ์ทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาตโยมพุทธบริษัททำได้เยอะจริงๆ รักษาไว้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเยน็นมีความสามัคคีกันมีศรัทธาภาษาธาดีสุดแล้วต่อไปปุบเภนิวาสันติยานที่เข้าถึงกับพี่การรึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการรึกชาติแบบเป็ดๆเ,เขาก็ทำกันได้บันดาท่านเพื่อนวิสุทธิสมณนนีทั้งหลาย บางท่านฟังแล้วอยากดอทิติมนุสธรรม <c oughs> หาก็หาไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทําได้เวลานี้เวลาฝึกครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมเอาแต่เป็นเพียงประธานนอนเป็นประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานที่กุฏิบ้างบางที่ให้ใจครอกครอกทำท่ายอย่าตายบ้างบางทีก็นั่งงงเงงงเงอย่างเวลาเมอสองวันนี่ วันกับนวันนี้โงเงยบอกไม่ถูกวันที่ยี่สิบเจ็ดไอ้วเขาโทษวันที่สิบเจ็ดกันที่1ปกรกฎาคมสองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดมันจะทรงตัวไม่ไหววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรงตัวไม่ได้ วันที่สิบแปดนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นท่าจะไม่ไหวอีกไม่กันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ถ้าเมียตายประหว่างธรรมะก็ยอมอันนี้ประโยชน์ใหญ่สำหรับปุปเพริวาสานุติยานการริชาติญาติโยมก็สามารถทำกันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ด ลกูกศิษย์คงจะไม่ใช่โงแต่ก็ดีไม่ดีลกูกศิษย์อาจจะเป็นโหงก็ได้อย่างท่านโลลุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนําให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีคือไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพุทธเจ้าแต่บางรายท่านก็ทําเขาเปิงไปเหมือนกันสำหรับท่านโลลุทายีท่านไม่ใช่เป็ดท่านเป็นหานอย่างท่านจักกูบาล ท่านเจ้ากบานี้ท่านเป็นวิสัยสุขวิวสตโกแต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถวนี่ถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ครูเป็นเป็ดลูกศิษย์อาจจะเป็นหง์ทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอาคาตารูตถาคกัตตา การ,รประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ของบรรดาญายโยมพุทธบริษัทแเพื่อนวิสฑษสมณีผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทําได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทงเทไป <c oughs> เป็นอันว่ากับพี่ในธริษัทนายญายโยมก็สามารถทรงตัวได้ต่อมาแก่นโจตูปป,ปาติยานหรือทิพยคุยานท่านก็ทำกันได้กันอีก ถ้าต่อมาประจุปนองสยายก็ดีอตีตังสยายก็ดีอนาคตังสยายก็ดีท่านทํากันได้ดีมากดีจทนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ยเป็นพระช้างชีดอซะด้วยแล้วก็อโลกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆในสวรรค์บ้างพรทม,มโลกบ้างเลยพุมไปบ้าง ทำให้กําลังใจญา,ยยายติโยมุูธโดยสว์มั่นคงในความดีและก็โสดหดหูทอดถอยในความชั่วจะลืมว่าทุกคนยังเป็นปูถุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีกว่าพลาดเป็นปกติคำแนะนำที่ให้แนะนำไว้เป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งทุกคนยังอย่าลืมความตาย แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อีกศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหนยินเสียงทางวิทยุบังโทรทัศน์บ้างหนังสือบังตายแล้วศูนย์ตายแล้วศูนย์ก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปตัหนิท่านเมื่อท่านจะศูนย์ก็เป็นเรื่องของท่านศูนย์พวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่ศูนย์ เราไม่ศูญเพราะว่าเขาได้ตีตังสียานถอยหลังปกปิิวาสัญญาณถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระหลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่ศูญอัน,นาคาตังสียานบรรดาญาโยามพุทธบริษัทบรเป็นได้เพื่อนพิสุสมเดนสามารถพิสูต์พระที่ใหญ่ ใหญ่โดยฐานะคือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบแต่ปัจจุบันสิยานไปชนกันในในรกเลยแล้วสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัว ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องเปอนาคตังสยานพิสูจตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีกตอนนี้ระบรรดาเพื่อพิสูจน,น์สมณรเป็นเหตุบรรดาพระก็ดีคารวะก็ดีที่เขาได้แล้วเขามีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะ ที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปน่ยไม่ได้เรื่องราอะไรบางทีมาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดียวเดียวจะได้อะไรแล้วก็มาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี้ผมไม่สนใจไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันไม่เป็นของไม่หนักชีวิตท่านทั้งชีวิต ถ้าอยู่เปน,นานทีเวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจูปปฏิบัติสามสี่วันห้าวันถึงเจ็วันผมสนใจเป็นีพิเศษบางทีผมป่วยไข้เป็นใบผมคลานต้มเตรียมต้มเตรียมไปให้กําลังใจลงไปสอนเองให้กําลังใจเพอาะท้งนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นโสสมันเณน แล้วก็วัดหลวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทําให้วัดเจริญุ่งเรืองถ้าคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้องบนรู้ผลข้องบนรู้ผลข้องบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทําความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทาความดีท่นนี้เป็นอนุว่าประโยชน์ของพโนรยทีนี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในเขตแดนของความสงบสุข แล้วก็ปลดปลื้งความทุกข์คือไม่ทําความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเรื่องเพื่อนพิสุทธิสมณีทั้งหลายทัานญานบอกบทเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสําหรับประโยชน์แหงการเจริญมโนยิทธิก็หยุดจะถึงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาทพุทธศาสนินกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี